สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐธิดาพรประถม วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมกันค่ะ
โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 102 บ้านส้มป่อย หมู่ 15 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีพื้นที่จำนวน 44 ไร่ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2519 โดยมีนายหันศักดิ์พันงาม เป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนมีการพัฒนาการเรียนการสอน ปลูกฝัง และส่งเสริมให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้อย่างรอบด้าน ควบคู่ไปกับคุณธรรม ภายใต้ปรัชญา ปัญญานารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นที่พึ่งของนรชน สีประจำโรงเรียนของเรา คือสีเขียวและสีเหลือง และมีคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี ประพฤติดี มีพลานามัยจิตใจสูง ปัจจุบันโรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประเภทสหศึกษา โดยมีนางวันดีพรหมมา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายณัฐวุฒิหานรชัยเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรจำนวน 33 คน นักเรียนจำนวน 456 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม เป็นหนึ่งใน 920 โรงเรียนทั่วประเทศที่ผ่านการประเมินรับรอง เป็นโรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน รุ่นที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2549 และได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2553 นับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจยิ่งของชาวส้มป่อยพิทยาคมทุกคน โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม มีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ใช้นวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 มีพันธกิจและเป้าหมายที่ชัดเจน ในการขับเคลื่อนบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารและการจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด โดยโรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาคือส้มป่อยโมเดล โดยการควบคุมและพัฒนาตามวงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งประกอบด้วย 6 องค์ประกอบดังนี้ S Sufficiency Economy น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนา O Organization รักศรัทธาองค์กร พร้อมเสริมสร้าง M Moral นำทางด้วยคุณธรรม ทั้งกายจิต P Participation ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข O Operation ก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบ Y Yield ครบถ้วนด้วยผลงาน โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ได้ดำเนินการสร้างหลักสูตรสถานศึกษา จากการเป็นโรงเรียนนำร่องต้นแบบการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เทียบเคียงมาตรฐานสากล มีโปรแกรมการเรียนที่หลากหลาย สนองความต้องการของผู้เรียนได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา แผนการเรียนทวิศึกษา แผนการเรียนทั่วไป เปิดสอนภาษาต่างประเทศ 3 ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาลาว มีการนำรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Study วิชา IS บรรจุในหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาตามมาตรฐานของโรงเรียนมาตรฐานสากล OBQA มีห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ที่นำสมัย สามารถเรียนรู้สู่โลกกว้าง ห้องปฏิบัติการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องพยาบาลเบื้องต้น ห้องสุขาที่ถูกสุขอนามัย และมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวางแผนจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ผ่านโครงการที่หลากหลาย เช่น โครงการ 1 เดือน 1 กลุ่มสาระ พัฒนาทักษะสู่ศตวรรษที่ 21 โครงการต้นกล้าแข็งแรง พัฒนาการอ่านเขียนและคิดวิเคราะห์ โครงการอารยเกษตร โคกหนองนา โครงการในพระราชดำริ งานโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ และโรงเรียนวิถีพุทธ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาหลักสูตรความสามารถ และความต้องการพิเศษของนักเรียน อาทิ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน โครงการ One Class One Products ส่งเสริมให้มีห้องเรียนพิเศษ กลุ่มห้องเรียนวิทย์สุขภาพ กลุ่มห้องเรียนตำรวจ เป็นต้น มีการส่งเสริมให้ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย ใช้นวัตกรรมจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการบริหารกิจการนักเรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในรูปแบบของคณะกรรมการนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ตามกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบ SOY Model มีการนิเทศภายในและกำกับติดตามเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสรุปรายงานผลเพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาคุณภาพยกระดับมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามที่กำหนด มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน พัฒนาก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยี และมีระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันโปร่งใสทันสมัย ตรวจสอบได้ จนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษาออนไลน์ ระดับคะแนน 99.93 มีผลประเมินในระดับ AA ความสำเร็จของโรงเรียน จากการดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ การบริหารที่เข้มแข็ง ตลอดจนความร่วมใจของครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย และองค์กรทั้งภายในและภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู ผู้บริหารและบุคลากร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะ ด้านวิชาการ กีฬา และทักษะด้านอื่น ๆ ซึ่งมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ มีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง 2. ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ได้รับการยอมรับและเป็นบุคคลตัวอย่างของสังคม เป็นผู้นำด้านการใช้องค์ความรู้และทักษะ ในการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เป็นผู้นำด้านการบริหาร ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านวิจัยเชิงสร้างสรรค์ สมเกียรติภูมิของการเป็นครูและบุคลากร แห่งโรงเรียนรางวัลพระราชทาน และนับเป็นเกียรติภูมิแห่งศักดิ์และศรีโรงเรียนรางวัลพระราชทาน โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม และพสกนิกรชาวตำบลส้มป่อย ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถึงสองพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร ณ โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม และเสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรที่ดินส่วนพระองค์ ณ บ้านส้มป่อย หมู่ 2 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ วันพฤหัสบดีที่ 29 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2558 และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ณ โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ วันศุกร์ที่ 14 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2558 สร้างความปลาบปลื้มใจแก่พสกนิกรและชาวส้มป่อยพิทยาคมทุกคน
จากก้าวแรกที่เริ่มต้น เป็นระยะทางที่สั่งสม ความสำเร็จที่ได้มา เป็นกำลังใจให้โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม เร่งพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อผู้เรียนทุกคนจะได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถแสวงหาความรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล เป็นคนเก่ง คนดีของสังคม ผ่านคุณภาพของครู และบุคลากรของโรงเรียน ที่เป็นดั่งเบ้าหลอมอันทรงคุณค่าของสถาบันแห่งนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ